แม่เรื่อง มาช่วยทำไมนี่ดิ
ทำไมได้แล้วเราไม่ได้นอนที่กูว่าลุกไปแต่งหน้ามา
ไอ้เร็วตามมาช่วยทำไมนี่ก่อนมันทำไม่ได้คนเดียวมาเร็วมันทำยาก
ตายแต่กู
มาเร็ว
ข้อช่วยทำไม่ได้ทีหนึ่งเมื่อนี่ต้องบวชให้มันว่างมันอีไดตัดเด็กโจลาลีมาช่วยมารวมมือทำกัน
เจ๊ยีเลยเงิน ไหวแล้วเดี๋ยวนี่ของรถนี่เลยปุ๊บรถมือมานี่ฟังก่อนครับนี่ฟังก่อนครับข้าไปใส่เลยข้าไปเลยไปใส่เอาอันเดิมออกก่อนเอาเดิมออกแกข้าไปเลยแกข้าไปเลย
ตายตายโอ้ แล้วไอ้มันติดปุ่งกู
เนื้อ
อ่ะ
ไม่เอา
เอาจริงๆแล้วกูก็นึกไม่ออกว่าเอามันมาช่วยแบ่งเบาภาระหรือเอามาเพิ่มภาระ
เนื้อม้วนแล้วอ่ะ
แล้วบอกกูหลอดอยู่เป็น10 ปีแล้วไม่หลอดสักที คนเป็นได้ลำนักกับช่วงเท้ากัน
เล่ล้างมันพันนีแต่ไม่เรื่องเวลามันทำอะไรมันโขลงนะแต่ฮั่นเลยพอทำไปสักพัก
โอ้โหท้อง
โอ้กูปีนี้ไม่รอด
เอ้ย
เมืองว่ามันทำพลางโอพลางโอไปพลางไม่รู้มันตีอยู่ฐานไหนอยู่บนบอมั่งลงไปอยู่หลางบอมั่งช่วยกันใจไม่ใช่มันใจอยากอะไรนี่
ไม่ใช่ใช่อยากอะไรนี่อีเรื่องมันเว้ย ไม่เรื่องมันคนกวน คนน้ำหนักเท้าส้นสูงซึ่งมันอึดอัด
เห็นมะพอเซ็ตถึงสวย
เรื่องข้างล่างดีนี้มาเร็วข้างล่างขึ้นไปขึ้นไปข้างล่างอย่างนิดเดียวแหละเสร็จแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไปอ่ะหยอกตีนหยอกตีน
ยกมือมอดยกมือมอดยกมือ
ตีนเลย หยอกตีนหยอกตีน
แต่ยกมือให้กูขึ้นใหม่ใช่กูยกเลยยาก
หยอกตีนเลยก้อนเลยแหละมันนี่ตั้งเปลือนั้นมัน
แล้วมันติดหัว
ไอะไรลงไปขึ้นไปไซส์อันนั้นลงมาไม่ลอยได้สื่อรถเด็กมาครับ
ปวดหัวจริงๆเลยกับอีแม่เรื่องเราก็นึกว่ามันขึ้นไปอยู่บนแล้วมันจะช่วยไส้ได้หงายไส้ได้โคลงขึ้นไปตึงมันหนังมันได้เลยเห็นมดพอขึ้นไปตึงหยกตีนไม่ได้เหลาพอลงมาตึงช่วยไส้กับบนเพอไม่รอยได้มั่งไส้อยากมั่งคลาดและเบียกมั่ง แต่พ้นจากการรวมรักษามาคีรวมแรงรวมใจรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็ทำให้เราสามารถปลูพรมรถยนต์ออกมาได้อย่างสวยงามบอกเลยว่าการปลูพรมรถ7D นี้มันทำให้รถเราเล่เป็นรถที่หรูหราอลังการเล่เป็นรถผู้รักมากดีไม่เสียแรงที่ตัดสินใจซื้อกับทางร้าน LovecarAuto ออโต้ค่ะไม่สะดวกไปหน้าร้านก็สั่งมาติดตั้งเองไม่ถูกระถึงแอดมินจะส่งแบบไปเหลือกอย่างเยอะดูแลแนะนำเรื่องการค่ายดีมากและนี่คือช่องทางการติดต่อเหตุผลที่ได้ซื้อร้านนี้เพราะเจ้าของร้านเป็นคนตายจบ
ไอ้เรื่องมาขันนี้กันก่อนมาพูดเร็ว
โอ้ฮายตายสักขันนู้ชายขันนี้
ไอ้ได้บนเกือบไปกูแน่ติดปูผมรัดป่านนี้มันติดตายไหม